ปีนี้พ่อท่านได้ให้สโลกธรรมเอาไว้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาอยู่บำเพ็ญบารมีร่วมกับท่านอื่นๆ ในบวรไม่ว่าจะบวรไหนก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีงานของชาวอโศก เช่นงานนี้เป็นงานมหาปวารณา เราก็คิดว่าเราก็ต้องทำตัวให้แคร์หมู่ <laughs> ว่าแคร์หมู่ก็คืออาถามว่าเอ๊ะเราไม่ไปต่างประเทศหรือไม่ไปอย่างนู้นอย่างนี้ก็คิดว่าเมื่อมันมีงานที่สำคัญอย่างนี้เราก็ต้องมางาน แล้วพอมาแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้บำเพ็ญบารมีเหมือนกับท่านอื่นที่ได้เข้ามาเอาตัวเข้ามาใช้ชีวิตของตัวเองเนี่ยทำทุกวินาทีให้เป็นวินาทีแห่งบุญแล้วอะแต่ว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสตรงนั้น เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสมาแล้วเราก็ขอไปทำงาน ไม่ว่าจะไปทำสวน หรือว่าจะไปช่วยล้างหางหรืออะไรก็คืออยากทำเต็มที่ให้มากที่สุด เพื่อว่า เราจะได้มีโอกาส สร้างบำเพ็ญบารมีเพื่อติดตามหลวงปู่ไปกับหมู่กลุ่มค่ะ